นะคะ เอาละค่ะเราได้แล้วเรียบร้อยนะคะเราได้แล้วเรียบร้อย สำหรับตัวคุณนะคะ ถามว่าคุณ รู้สึกอย่างไร รักนะแต่ไม่แสดงออกได้ไหมเป็นคำนิยามคุณมีภาระหน้าที่เป้าหมายชัดเจน ตัวเขา หนึ่งในนั้นที่ยังไม่ลืมก็คือความรักที่จากไปแต่เขามีอะไรทำเยอะคนนี้ งานเยอะมากนะคะโปรเจกต์เยอะนะคนนี้โปรเจกต์เยอะแต่หนึ่งในนั้น สิ่งที่เขายังคิดอยู่ก็คือคุณ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ มีดีทั้งคู่ คุณกับเขา เป็นคนเก่งทั้งคู่ หน้าตาดีทั้งคู่อีโก้สูงทั้งคู่มีเงินทั้งคู่ มีเกียรติยศทั้งคู่มีชื่อเสียงทั้งคู่ ดังนั้น มีคนเข้ามาหาคุณกับเขาเยอะมากนะ อืม ถามว่าคุณเปิดใจบ้างไหมก็มีบ้างเขาเปิดใจบ้างไหมก็มีบ้างแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ นะคะมันไม่ถูกใจ มีอะไรคล้ายกันอยู่นะ ฝั่งคุณอาจจะมุ่งเน้นในเรื่องเงิน ฝั่งเขาอาจจะมีความรู้สึกว่า มีคนคุยได้แต่ให้คบไม่เอารักสนุกอยู่แล้วก็อย่างหนึ่งในใจลึกตัวเขาก็ยังมีคุณนะคะ อืมไพ่ใบนี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของความรู้สึก ในบางครั้งที่เวลาอยู่คนเดียว อดีตความทรงจำเก่าๆคิดถึงคุณมากๆเลยนะ ตัวเขาเวลาเดินทางทางรถยนต์เครื่องบินหรือแม้กระทั่งฟังเพลงเนี่ยเขาคิดถึงคุณนะ <laughs> นี่ความรู้สึกนะคะเรามาเปิดใจ รอคอยปาฏิหาริย์เหรอหรือมีการขอพรสารภาพมาเลย ตัวของคุณนะจริงๆเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์มาก คุณมีความรู้สึกว่ายังไงยังไงเราลองกลับมาเจอกันยังไงยังไงเราก็ต้องมาคืนดีกันคุณเลยพยายามดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ตัวเขา ก็ เป็น ความรู้สึกที่ว่า ในช่วงเวลานี้ ทุกอย่างลงตัวแล้วงานสำเร็จแล้วนะเนี่ยงานสำเร็จแล้ว เขากำลังจัดเวลาเดินทางมาหาคุณอยู่เนี่ย นี่นี่คือความรู้สึกเขาเนี่ย <laughs> ที่แบบว่าอาจจะไม่ได้บอกไว้ คุณมีเซนส์แน่นอน คุณมีเซนส์ว่าเขาคือคนที่ใช่ด้วยนะคะขออนุญาตอ่านตามหน้าไพ่อันไหนดีเอาไว้อันไหนไม่ดีทิ้งไปนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็น the right person ที่จะได้แต่งงานกับคุณเขาก็มองว่าคุณคือคนที่เป็น คนสำคัญเป็น the star ประจำใจของเขานะคะ โอ้โห เชื่อปะคุณมีความรู้สึกว่า เขาเจ้าชู้มากๆเลยตัวเลือกเยอะเพราะเขาแบบโปรไฟล์ดีใช่ปะแต่เขาอะอยากจะบอกว่า คุณคือคนเดียวในใจคุณคือคนที่เขารักมากที่สุดนะคะอนาคตเป็นอย่างไรคะอนาคตเป็นอย่างไร สามใบ โอเค ในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างจะต้องเซตให้มันดีขึ้นเขาก็เตรียมพร้อมนะคะที่จะเดินทางมาหาคุณ ดังนั้นในตอนนี้ขอให้พยายาม positive thinking อย่าคิดบวกเอ้ยอย่าคิดลบสิเห็นไหมคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะพยายามมองโลกในแง่บวกเข้าไว้ The Hangman เนี่ย The Hangman เนี่ย ภาพใบนี้อ่ะยิ่งชัด เขากำลังจะ take action อะไรสักอย่างนะ เขากำลังจะทำอะไรสักอย่างซึ่งเป็นการมาหาคุณเป็นการติดต่อสื่อสารและครั้งนี้มันจะจริงจังไม่กลัวอะไรแล้วเพราะว่าเขาอะไรเขา successful หมดแล้วคุณกับเขาอะอีโก้สูงทั้งคู่และเป็นคู่กันด้วยนะคุณเป็น Queen Sword เขาเป็น King Sword ราชินีราชินีดาบราชาดาบคุณเป็นคู่กันอีโก้สูงแล้วก็มีดีเหมือนกันนะคะมีดีพอกันมีดีพอตัวพอกันเลยนะคะ The Sun ขึ้นสำเร็จค่ะ บางคนมีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะหมายถึงว่าในขณะที่ห่างกันไปตัวคุณอาจจะคิดว่าเขามีคนอื่นคุณอาจจะได้ข่าวจากเพื่อนของเขาแต่จริงๆเขาไม่ได้มีใครนะคะสุดท้ายแล้วเขาจะมาหาคุณนะทุกอย่างจะจบสิ้นหมดมันจะมีความชัดเจนในความสัมพันธ์มากขึ้น เขารักคุณนะคะและสุดท้ายจะมีโอกาสได้มาพูดคุยกันมีคอมมิชเมนต์เกิดขึ้นในความสัมพันธ์และมีโอกาสที่จะมั่นหมายแต่งงานอันนี้เราขออนุญาตพูดตามหน้าไพ่นะคะระยะเวลาที่ไพ่อยากจะบอกขอทราบระยะเวลาให้คุณสักหน่อยนะคะ อีกนานไหมนะคะระยะเวลา สอง แปด หก หกหรือเก้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเช็คก่อน อันเนี้ยมันคือเลขสองนะคะ อันนี้คือเลข เอ้ย ถูกละ เอ๊ะ หกเก้าอ่ะเก้าถูกละอ่ะใช่นะคะเพราะเราจะดู ตาม ตามยานด้านหลัง โอเคมีเดือนไหนบ้างเดือนสองผ่านไปแล้วนะคะถ้าเขายังไม่ติดต่อคุณเขาจะติดต่อคุณเดือนสิงหากันยา ทีนี้มาดูวันนะคะในแต่ละเดือนให้พยายามดูวันที่แปดวันที่สองวันที่เก้านะคะเขาเขามีโอกาสที่จะคอนแทคคุณมาด้วย นับจากนี้เร็วสุดสองสัปดาห์แปดสัปดาห์หรือเก้าสัปดาห์นะคะคนคนนั้นจะต้องมาเจอมาพบมาคุยและมาเคลียร์ใจกับคุณแล้ว ข้อความที่เขา ข้อความที่ เขาอยากบอกคุณนะคะข้อความที่เขาอยากบอกคุณ อันนี้ขอขอเพิ่มให้หน่อย โอเคค่ะก็อย่างละสองเนาะเรามาดู ข้อแรกกันก่อน ข้อความแรกกันก่อนเขาอยากกลับมาหาเขาอยากให้คุณกลับไปหาเขา ทีนี้มันยากเนาะที่จะอธิบายความรู้สึกคุณอาจจะไม่ได้คุยกันเปล่าเพราะว่ายังไม่ได้ติดต่อกันเนาะเขาก็อาจจะพูดอะไรไม่ได้อะมาดูต่อซิเขาว่าอะไรอีกเขาไม่อยากให้คุณลืมเขานะคะ ไม่อยากเลิกกับคุณด้วย โอ้ don't call me again นะคะ let go of love คือต้องบอกว่า จริงๆแล้วอ่ะทุกครั้งที่มีการ ไปส่องโซเชียลของคุณหรือมีการที่คุณ react ว่าคุณโพสถึงเขาหรือเขาอาจจะคิดเองอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันทำให้เขาไม่สามารถแบบหลุดพ้นจากรักนี้ไปได้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นแบบ feeling หรือว่าเป็นความรู้สึกลึกๆที่อยู่ในใจของเขาคนนั้นประมาณนี้นะคะกลุ่มสองกลุ่มสองจะมีแปดสองเก้าเป็น Angel Number นะคะดังนั้นใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย